ไอ้เกมมัน 80 กิกเลยไม่ใช่เหรอวะ
cast เกมดีๆหน่อย 400 เมกไอ้สัตว์
อะไรอะเกมอะไรอะมันบอกว่าเกมมัน438.82 กิกเหรอ
เยอะกว่า GTA อีก
ไอ้เฮีย GTA แบบ5-6ภาครวมกันอะ
หินไปทุบหัวแม่งได้ปะ
ไม่มึงจริงจังปะเนี่ย
มา
เฮ้ยใครมันล่อกู
เอาไปขึ้นไป ไอ้สี่มันกดเฮียอะไรเนี่ย
ฮัลโหล
คุยแล้ว
มาแล้วไอ้สัตว์
เอากูเผื่อไปเรียกเอากูไปเรียกเพิ่มอีกตัวไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงจริงจังไหมทำไมกูสู้อยู่คนเดียววะ
เจแล้วมึงอะไรวะเจแตก
เนี่ย
ตัดไม้ครับ
แต่ว่าน่ะ กระโดดกระโดดกระโดดต้องกระโดดจุ๊บ
ไอ้เหี้ยอะไรมันคือกอบบินเหรอวะ
มึงอย่าไปหากดเฮียอะไรมั่วซั่วนะไอ้สัตว์
ไม่มึงอย่าหาเล่นอีกในเกมเหี้ยอะไรกูบอก
สอง
ว่าไอ้เหี้ยปอโหดจังวะกูว่าเกมนี้นี่น่าจะเวเหี้ยปอแล้ว
ปอดิ
ล่ะ
solo queue ปอ solo queue
เอ๊ะอะไรวิ่งตามกูวะ โอ้
ทดลองคนเดียวฮัลโหลใครมันยืนอยู่วะ
แป๊บนึง
ใครเนี่ย
เดี๋ยวโดเทพการเทโช
กูครับอาหารอยู่กูวิ่งไม่ได้เจกูช่วยเอ้ยมันมาล่อกูนะ